สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวมังงะเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเล่ม สิบสาม ปกพิเศษนั่นเอง สำหรับชุดนี้นะครับจะมีราคาอยู่ที่ชุดละ สี่ร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ ก็จะได้ตัวของ Standee Aqua และ Ruby นะครับผม ได้ตัวมังงะปกธรรมดาแล้วก็ได้ปกพิเศษมาด้วยนะครับ โอเคนั้นเราไม่รอช้าไปเริ่มดูรายละเอียดของทีละชิ้นกันเลยนะครับ มาครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูของทีละชิ้นได้เนี่ยเราก็ต้องแกะตัวซีลพลาสติกใสออกก่อนนะครับ นี่เขาจะซีลติดมากับของแถมแบบนี้เลยงั้นเดี๋ยวเราก็ไปแกะกันเลยนะครับ อ่า พอแกะออกจากซองพลาสติกใสเรียบร้อยแล้วเราก็จะเห็นตัวของหน้าปกแบบชัดเจนนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องสีขาวนะครับ เป็นกล่อง standee ไว้ดูทีหลังนะ เดี๋ยวมาดูตัวมังงะให้จบก่อนนะครับ นี่เลยปกพิเศษก็จะเป็นภาพของไอจังที่บอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยนะครับทุกคน ดูดวงตาของไอสิ โอ้โห น่ารักสุดๆนะครับ สันปกนะครับผมก็เป็นสีดำแบบนี้เลย โลโก้ luckpim นะครับ ก็เป็นสีม่วงฟ้าสวยเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูปกธรรมดากันดีกว่า ชึบมา มา นี่ด้านในก็จะเป็นภาพแบบนี้นะครับ แบบเต็มๆของปกพิเศษนะครับผม ปกธรรมดามันก็จะซ้อนอยู่ในนี้นะครับ ชึบ นี่ปกธรรมดาก็จะเป็นภาพของนี่เลยนะครับผม มิยาโกะนะครับ แม่เลี้ยงของอควาและก็รูบี้นั่นเอง นี่ก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับ ปกธรรมดา ด้านในนะครับก็เป็นภาพเต็มๆ เดี๋ยวมาลองเทียบกันนะครับ ปกพิเศษกับปกธรรมดา นี่เลย โอ้โห บอกเลยว่าใครเมนไอเนี่ยต้องซื้อปกพิเศษเท่านั้นนะครับ โอ้ นี่สวยงามมาก ขาวดำนะครับผม ก็จะมีความแตกต่างกันประมาณนี้ โฟกัสสิลูก นี่นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูตัวหนังสือกันดีกว่า นี่ปกในนะครับผมก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ รูปมิยาโกะเหมือนปกธรรมดาเลยนะครับผม แล้วก็สันปกนะครับ ด้านหลังก็เป็นดวงตาของมิยาโกะซาโต้นะครับผม นี่เลย มาเดี๋ยวเราเปิดดูด้านในกันดีกว่าอ่ะจึ๊บ นี่ โอ้โห ด้านในก็จะเป็นภาพของอควาและรูบี้นะครับ บอกเลยว่าเท่มากรูปนี้นะครับผม แล้วก็ด้านในนะครับก็สปอยนะครับ ชึบชึบชึบ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวมังงะนะครับ มาถึงไฮไลท์ของเรากันแล้วนะครับ กับตัว Standee Aqua และ Ruby นะครับผม มาแกะดูกันเลย ชึบชึบชึบ มาแล้วนี่ โอ้โห Standee Aqua และ Ruby นะครับ บอกเลยว่าน้ำหนักนี่ค่อนข้างหนักกว่าของไออยู่นะ ชึบชึบมาแกะดูกันเลยนะครับ นี่เลยก็จะได้ตัวฐานนะครับผมป้ายชื่อเรื่องแล้วก็เป็นตัว Aqua และ Ruby นะครับ ทุกชิ้นก็มีซีลพลาสติกใสนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ถ้าอยากจะให้มันสวยงามเนี่ยเราก็ต้องแกะซีลออกก่อนนะครับ ชึบชึบชึบนี่แกะออกอย่างนี้เลย ปุ๊บนี่ลอกให้ดูทีละชิ้นเลยเริ่มจากฐานก่อนนะครับตัวฐานนี่ก็แบบโอ้โหมาเป็นลายตารางพร้อมกับดวงดาวสีฟ้านะครับบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับผม อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของป้ายชื่อโลโก้เรื่องนะครับ อันนี้ก็ต้องแกะซีลเหมือนกัน จึ๊บนี่เลยเกิดใหม่เป็นลูกโอชินะครับผมโอ้โหสวยงามมากๆนะครับชื่อเรื่อง แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นตัวละครนะครับผมอควาและรูบี้นะครับ มา แกะให้ดูเลยนะครับสดๆอย่างนี้ปุ๊บนี่ลอกดูความใสนะครับถ้าเราไม่ลอกเนี่ย standee มันจะแบบขุ่นๆเป็นรอยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องลอกให้แบบมันใสกิ๊กอย่างนี้นะครับ มันก็จะสวยงามสุดๆไปเลยนะครับผมอันนี้ดูรายละเอียด detail ใกล้ๆของอควาและรูบี้นะครับโอ้โหคือแบบ สวยเท่กันเหลือเกินนะครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่านะครับวิธีประกอบเนี่ยเราก็เอาด้านสีขาวเนี่ยมาข้างหน้านะครับผมส่วนตัวเนี่ยไปปักด้านหลังนะ แบบนี้ปุ๊บเออช่องมันก็จะพอดีแบบนี้เลยนะครับแล้วก็นำโลโก้เนี่ยมาปักช่องด้านหน้า แบบนี้ ปุ๊บอ่าเท่านี้ก็เป็นการประกอบเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมทุกคนนี่เลยอู้หูบอกเลยว่า สวยสดงดงามมากๆนะครับ นี่ให้ดูรอบๆนะครับผม ชึบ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 นี่เลยโอ้โหงดงามนะครับอันนี้ลองเอามายืนคู่กับไอดูนะครับผมนี่เลยโอ้โหบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับผมอ่ะแล้วก็สองชิ้นนี้มันสามารถนำมารวมกันได้นะครับตามภาพที่ขึ้นไว้เลยก็สามารถนำมารวมได้แบบนี้นะครับถือว่าเป็นลูกเล่นที่สุดยอดมากเลยนะครับผมโอเคนั้นเดี๋ยวเราก็นำมารวมกันเลยดีกว่านะครับวิธีรวมเราก็ต้องดึงทุกตัวเนี่ยออกจากฐานก่อนนะครับผม อ่ะเพราะว่าเราจะต้องเอารูบี้และอควาเนี่ยมาไว้ด้านหน้านะครับไอเนี่ยก็จะไปอยู่ด้านหลังตรงนี้แทนนะครับผมชึบนี่มันสามารถประกอบได้นะครับเพราะว่ารูเสียบเนี่ยเท่ากันนะครับผม อ่ะแล้วก็รูบี้กับอความาอยู่ด้านหน้า ปุ๊บอ่าเท่านี้ก็เป็นการประกอบเสร็จสิ้นแล้วนะครับโอ้โหบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับผมนี่เลยโอ้โห นะครับผมแม่ลูกครบเลยนะครับ โหประกอบรวมกันก็สวยนะทุกคนนี่ให้ดูรอบๆ สวยงามมากเลยนะครับผมสำหรับ standee ครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวมังงะเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเล่ม สิบสาม ปกพิเศษนะครับโดยรวมชุดนี้ก็ทำออกมาได้สวยงามน่ารักแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะตัว standee ที่แถมมาเนี่ยคือแบบ โอ้โหดูพรีเมียมสุดๆนะครับผมเพราะว่าสามารถนำไปเล่นกับ standee ของไอที่แถมมากับนิยายเล่มพิเศษได้ด้วยนะครับบอกเลยว่าใครที่เป็นแฟนอนิเมะหรือแฟนมังงะเรื่องนี้เนี่ยไม่ควรพลาดกับชุดนี้เลยนะครับอ่ะแล้วก็ช่วงนี้ที่เห็นผมรีวิวมังงะเกิดใหม่เป็นลูกโอชิบ่อยหน่อยเนี่ยเพราะว่าตอนนี้มันออกเป็น box set ของเล่มจบมาแล้วนะครับคือแบบ อะไรที่ผมซื้อมาดองไว้ตอนนี้ก็ต้องรีบรีวิวให้ทันรีวิว box set นะครับผมและเนี่ยอย่างคลิปหน้านะครับเดี๋ยวบอกเลยแล้วกันนี่ได้ดูเล่มนี้แน่นอนนะครับมังงะเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเล่มสิบห้าปกพิเศษนะครับผมรอดูได้เลยนะครับอันนี้ก็ซื้อมาดองไว้เหมือนกันนะ คือแบบอยากจะเคลียร์ทุกเล่มก่อนที่จะรีวิวเล่มจบนะครับ โอเคครับนั้นสำหรับคลิปหน้าก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมดูจบแล้วขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย